ข้าว่านะ อลิสุไม่รักข้าเหมือนเดิมแล้ว
ฮะ เองตายเหรอตอนนั้น
<laughs> เออข้าตาย <laughs> แล้วเองไม่มาดูตอนข้าอยู่สุดท้ายอ่ะ
โอ้ยรถ
ข้าว่านะ อลิสุไม่รักข้าเหมือนเดิมแล้ว
ฮะ ทำไมวะ
ดูดิปกติเขาไม่ทิ้งให้ข้านอนก่อน เอ้ยนอนทีหลังนะเอ็งจำได้ปะล่ะ เขาไม่เคยทิ้งให้ข้านอนทีหลังเลยเขาจะไปก่อนไปเอ้ยเขาจะรอให้ข้าไปก่อนเขาถึงจะไปอ่ะ
เออว่ะ ก็จริงว่ะ
เออเอ็งว่าเขาเปลี่ยนไปปะล่ะ
เขาว่างั้นแหละ
ข้าว่าใช่นะข้ารู้สึกแปลกๆอยู่
คือต่อให้ ก็อะไรเนี่ย ต่อให้มันโง่แค่ไหนมันก็จะอยู่อ่ะ
จริง
ขนาดมันต้องนอนแค่2 ชั่วโมงมันยังอยู่เลย
ใช่ ข้าก็รู้สึกแปลกๆอยู่ เขาไม่ค่อยสนใจข้าเหมือนเดิมแล้วอะ
หรือกำลังมีอะไรบางอย่าง
อะไรอะ
มันอาจจะเหนื่อยแล้วคิดในแง่บวกไว้ มันไม่มีอะไรหรอก เข้าใจเปล่ามนุษย์อะเนาะ
เหรอ
หมอขึ้นนะครับหมอ
แต่เขาแปลกไปประมาณ2-3-4 วันแล้วนะ
2-3 วันอะไร
เขาเป็นแบบเนี้ยแบบแปลกๆอะ
ครับโชคดีครับโชคดี
เอ็งไม่รู้สึกเหรอ
เดี๋ยวค่อยคุยนอกโรงพยาบาลดีกว่า
ขออนุญาตใส่บิลครับ
ครับ
คุณหมอครับนอนด้วย
อ๋อครับ ขออนุญาตใส่บิลครับ
ฮ่า
เฮ้ออะไรอะ เอ็งก็คิดเหมือนข้าใช่ปะ
ฮ่า ฮ่า
เอ็งเลี้ยงข้าวข้าหน่อยดิข้าให้เก็บไปร้านข้าวอะ
ฮะ
เอาดิปล้นในตู้มา 5,000
ไปสั่งอยู่แลนแดงก็ได้ เออไปสั่งอยู่แลนแดงก็ได้เดี๋ยวค่อยไปตีอาวุธ
ครับผม
ข้าเศร้าอ่ะ
ค่าก็เศร้า
ครับ
เอ้าเรื่องอะไรสุเหรอ
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
อะไรนะ
เดี๋ยวค่อยคุยกันรอออกโรงพยาบาลกัน
โอเคโอเค หมอหายแล้วค่ะ
โชคดีครับ อย่างแรกเลยครับ
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าพี่สภาแบบ
เจริญเถอะชีวิต
จะเข้ามารักษาตัวพี่สภาเดินเข้ามาในห้องเลยก็ได้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าไม่มีหมอ
หายยังอะ
เสียตังค์ 200
ก็เรียกแบบเมื่อกี้ก็ได้
เข้าโรงพยาบาล
อีกนิดนึง
ว่าไง ไม่ต้องพูด
สวัสดีค่ะ มีแก๊งไหมฮะ
มีด้วยว่ะ
มีครับมี แต่น่าจะบักป่ะ
เอ็งหายยังอะ
ตมนะ
ครับครับ
หายแล้วเรียกหมอ
คุณหมอคะหายแล้วค่ะ
พี่ประวาน
รันเดย์ไหนคะโชคดีครับ
มีบัตรแกงไหมครับ
พี่ประวาน
ขออนุญาต
ว่าไง
กระเป๋าอะไร
ใส่บิล
โอเคพี่เจอกันเดี๋ยวน้องไปทำงานก่อนเคอร์ฟิวละ
93 โอเคครับ ครับผม
ยิ้ม
ตั้งแต่เอาเอ็งเศร้าเรื่องอะไรวะตั้งแต่เริ่มจีบกันมานะเขาไม่เคยทิ้งข้าให้อยู่คนเดียวแบบเขาไม่เคยทิ้งข้าให้นอนทีหลังอ่ะ
ไม่คือมันก็อาจจะแบบอันนี้ไงแบบเดินทางมาเหนื่อยแล้วเนาะ เข้าใจปะ
ก็รู้แต่มันไม่เคยถึงเขาจะเหนื่อยแค่ไหนเขาก็ไม่เคยทิ้งข้าแบบเนี้ย
แต่มันก็เข้ามา ทั้งนั้นนี่มันก็
ไม่เข้าถ้าเข้ามาเข้านานแล้ว
อาจจะ ไม่เข้ามาก็ได้
ข้าว่าถ้าเข้ามาเข้านานแล้ว
ไม่มาถึงก่อนอันเนี้ยมาถึงหัวค่ำดิ มันเหนื่อยมันก็ยังมาหาเองเลย แบบลงเครื่องปุ๊บแล้วก็ต่อเครื่องอีกเครื่องหนึ่งบินมาวัดเลย
อือฮึ อืม แต่จริงๆนะ ไม่เขาไม่เคยไปก่อนข้าสักที
อย่าคิดมากเอง เองอย่าคิดมาก
เออ
ไม่มีอะไรหรอกเออมันก็คงเหนื่อยให้มันนอนเถอะมันเมื่อวานค่านี่ใช่ปะค่าต่อสายข้ามประเทศไปใช่ปะ
อืม
คือแม่งกำลังเมาอยู่เว้ย
ทำไมอะ แล้วไงต่อเดี๋ยวข้าสั่งข้าวก่อน
เออ ทั้งที่ปกติอะมันเห็นปะล่ะปกติมันจะแบบ เปิดไลน์กลุ่มมาหาเราตลอดอะพิมพ์ข้ามประเทศมา แต่ปกติแต่วันเห็นป่ะเมื่อวานอะมันไม่พิมพ์ไลน์กลุ่มเลยเห็นปะ
ทำไมอะ
อ้าวก็มันอาจจะแบบเมาอยู่หรือทำธุระอะไรไง
ฮะ
วันนี้มันก็อาจจะแบบอันนี้ไงอาจจะปะ
เหรอ
เออ อย่างน้อยอ่ะพอมันลงเครื่องมาใช่ไหมมันก็ตีตั๋วอีกใบหนึ่งเพื่อเข้ามาประเทศนี้ เพื่อมาหาเองเลยนะถึงแม้มันจะเหนื่อย ทั้งๆที่มันก็สามารถ เดินทางกลับบ้านมันแล้วไปนอนได้
แต่ แต่เมื่อกี้อ่ะ เขา
ทำไมอ่ะ
ก็เอ็งปั๊มเขาขึ้นมาแล้วใช่ปะเขาไม่เห็นมากอดข้าเลยเอ็งเห็นเขามากอดข้าหรือเปล่าล่ะ แบบว่าฝันดีนะคะแบบเนี้ยไม่มีอ่ะ
มันอาจจะเหนื่อยเหนื่อยก็ได้อย่าคิดมากแค่ครั้งเดียวเอง
งั้นข้าก็จะลองเหนื่อยเหมือนกันแล้วข้าก็จะไม่สนใจก็ได้
เข้าใจปะ ไม่ใช่
ถ้าจะบอกว่าเหนื่อยแล้วมันทำไม่ได้อะ
เองโตแล้วนะเฮ้ย
ฮัลโหลครับ
จริงๆนะ
ครับ
สองคนนี้ใช่อาทีเก่าไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ